สวัสดีนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมนารากะนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนอ่าเล่นกระบี่กระบองกันนะครับไม่ได้ไม่ได้กระบี่นะเขาเรียกว่ากระบองนะครับผมหลังจากที่ patch ล่าสุดเนี่ยโดน nerf ไปนะฮะทำให้คนแบบไม่ค่อยจับกันเยอะนะครับผมแต่ส่วนตัวผมก็ชอบเล่นเลยนะฮะส่วนตัวแบบ ชอบเวลามันควงนะครับอย่างแรกเลยนะฮะกระบองที่โดน nerf ไปเนี่ยปกติมันต้องติ้งเดียวใช่ไหมติ้งเดียวแล้วก็
占いの結果では。
ลำเลยนะครับแต่ว่าโดน nerf นะครับมันต้องสองติ้งนะฮะว่าช้ามากเลยนะครับแล้วคนที่ไม่ค่อยแบบจับมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะมาดูสูตร combo ตีขาวกันนะครับผมจะคลิกขวาหนึ่งทีสแปม แบบนี้ครับไปเรื่อยๆ พอหลอดเราหมด เรากดฟ้าบ้างก็ได้ครับแล้วเราก็แกล้งชาร์จเตะเสย
天地をひっくり返すとこ。
อะไรประมาณนี้นะครับเรากดยังไงบ้างนะครับผมเราใช้สูตรเหมือนอ่ากระบี่เลยนะครับแต่กระบี่ผมยังไม่เคยสอนเลยเนาะเรากดคลิกขวาหนึ่งทีปั๊บ แล้วเราก็ dash เรา dash ออก เรา dash มาด้านข้างแล้วเราก็ตีปึ๊บตึ๊บ อย่างนี้นะครับ แต่พยายามแบบอย่าทำบ่อยนะคุณจะเห็น stamina ใช่ไหม stamina การ dash ออกเห็นไหม ถ้าเราตีอย่างนี้ dash ไปเรื่อยๆถ้า stamina คุณหมดคุณสแปมขาวเลยครับ การสูตรสแปมขาวนะทำให้แบบว่าศัตรูค่อนข้างที่จะตั้งตัวยากนะครับวิธีการแก้สแปมขาวทำไงคือเราชาร์จฟ้านะฮะตาม step เลยมาเดี๋ยวเราจะลองเปิด combat mode เราจะได้ damage เยอะกว่า นะครับ เห็นไหมครับ เราเตะเสยได้ครับ นี่เตะเสยแล้วก็ combo คลิกขวาคือการลำมันลำแบบนานมาก แต่ดูการชาร์จของมันดีครับมันสามารถเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับมันต้องชาร์จสองติงนะฮะ
に使えないとは思わなかった。
เห็นไหมครับสแปมขาวไปเรื่อยๆจบด้วยฟ้าก็ได้นะครับแล้วจบด้วยดำก็ได้นะ
修復しない。
แต่ลำผมว่าโดนเคาน์เตอร์ง่ายไปจะจบแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับสำหรับ
修復しない。
patch นี้นะครับจะมีของที่นำชักเข้ามาใหม่ก็คือ
修復しない。
Dragon Roar นะครับ มาเรามาดู skill ของ Dragon Roar กันครับ Dragon Roar เนี่ย เจดนี้นะครับคือแบบว่าเราสามารถลำได้ตั้งแต่ไกลๆเลยฮะนี่ครับ เราสามารถลำได้ตั้งแต่ไกลมากเลยครับตั้งแต่ระยะนี้ บอกเลยว่า โอ พี จัดนะฮะคือเราสามารถชาร์จ อ่าชาร์จรอได้เลยนะครับสมมุติว่าเราเล่น trio ใช่ไหมฮะแล้วเพื่อนกำลังบวกอยู่นะครับ แล้วไม่มีใครมองเราเราชาร์จรอเลยฮะแล้วเราสแปม ยังไงก็ตายครับยังไงก็เพื่อนเราก็เก็บงานได้อยู่แล้วนะครับอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอ่อคือการ combo ของเคาน์เตอร์นะครับผมนี่ครับมันชาร์จฟ้ามาเราเคาน์เตอร์ปุ๊บเราคลิกซ้าย คลิกซ้ายเสร็จปุ๊บเรากระโดดคลิกซ้ายแล้วก็ลงมาคลิกขวานะครับเพราะว่า combo ของกระบองเนี่ยมันไม่สามารถต่อไปได้เรื่อยๆนะครับจากการแบบคลิกซ้ายคลิกซ้ายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไม่ได้ เราเตะปุ๊บกระโดดคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ เห็นไหมครับ จะหายไปครึ่งหลอดนะครับ คือแบบค่อนข้างแรงนะ สำหรับการสอนของผมก็มีเท่านี้แหละนะ ถ้าชอบอย่าลืมอ่ากดไลค์นะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ combo ของเอ่ออาวุธอย่างอื่นนะครับผมที่ผมเล่นนะ อันนี้คือแบบ ที่ผมจำมาอีกทีนึงน่าจะเป็นคนเวียดนามนะครับ คือการสแปมขาวนะครับ คือตี dash ครับ ตี dash ตี dash นะครับ ตีเรื่อยๆนะครับ บางครั้งผมก็คิดขึ้นมาเองด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องจบเท่านี้ก่อนนะครับ การสองเอ่อลำกระบี่กระบองนะโอเค <coughs> เดี๋ยวเจอกันครับ ในคลิปหน้า